Clean shirt, new shoes, and I don't know where I am going to. Silk suit, black tie, I don't need a reason why. They come running just as fast as they can. 'Cause every girl crazy about a sharp dressed man.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมบกต่อ วันนี้ผมจะพาแฟนๆ รายการ Speed Race Truck มาพบกับกระบะอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ต้องบอกว่าสวยที่สุดในเมืองไทยอีกหนึ่งคันก็ว่าได้ แนวการแต่งนั้นจะเป็นแบบไหนยังไงติดตามผมกันเลยครับ
Missing not a single thing. Cufflinks, stick pin. When I step out, I'm gonna do you in. They come running just as fast as they can. 'Cause every girl crazy about a sharp dressed man.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อผมไพโรจน์ชาวเฉียบครับหรือเพื่อนๆเรียกกันว่าโรจน์ช่างไฟครับ
พี่โรจน์ทำกิจการอะไรอยู่ครับ
ก็ประกอบธุรกิจก็คือรับเดินสายไฟรถยนต์ รถแดกรถดิฟรถคลาสสิกแล้วก็วางเครื่องช่วงล่าง ครับ
เอ้ยผมเห็นเดินหม้อน้ำมีเนียม
ครับ
ระบบท่ออินเตอร์มีเนียมทำด้วย
ก็ทำหมดครับแล้วแต่ลูกค้าครับจะเอ่ออยากจะได้แบบไหนก็ก็จัดให้ได้ครับ
อ๋อพูดง่ายๆว่าครบวงจรเลยนะครับ
ครบวงจรครับผม
อ๋อโอเคครับ แล้วชื่ออู่พี่โรจน์ใช้ชื่ออู่อะไรครับ ที่ที่เพื่อนๆรู้จักกันใน
ก็เป็น ก็เป็นโรดช่างไฟธรรมดาครับครับ
อ๋อคือใช้ตรงๆเลยว่าโรจน์ช่างไฟ
ตรงๆเลยครับใช่ครับ
ผมได้ข่าวว่าพี่โรจน์มีกระบะ สวยๆอยู่หนึ่งคันน่ะเป็นแนวย้อนยุค
ครับ
แนวเรโทรที่เขาเรียกกันเนี่ย
ครับ
พี่โรจน์ช่วยอธิบายผมหน่อยแล้วพี่โรจน์เป็นรุ่นไหน ยี่ห้ออะไร ปีอะไรทำไมถึงได้รถรุ่นนี้ครับ
ครับก็พอดีเอ่อเข้าไปดูในเน็ตแล้ว รู้สึกสะดุดตากับรถรุ่นนี้แต่ว่าเราก็เคยมีเป็นของคุณพ่อก็เลยไปพยายามเสาะหาคันของคุณพ่อกลับมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นรถหนึ่งคันให้มันสวยๆก็พยายาม ปั้นให้มันเดิมที่สุดทุกอย่างที่ว่าเราเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆมันเป็นยังไงก็ทำให้มันเหมือนเดิมแต่อาจจะมีผิดผิดแปลกไปจากเดิมก็คือเป็นช่วงเครื่องยนต์ทำให้ แรงขึ้นสวยขึ้น แล้วก็มีเทอร์โบเข้าไป แต่ภายนอกผมก็ยังคงเน้นเดิมอยู่เหมือนเดิมครับ
แล้วรถที่ว่านี้พี่โรจน์ใช้รถ body อะไรรุ่นไหนครับ
เป็นดัสสันหกสองศูนย์ครับ ช้างเหยียบพันสามตัวไฟท้ายนอนครับ
โอ้โหช้างเหยียบนี่ก็อายุประมาณสามสิบปี up นะฮะ
ก็คือเท่าผมเลยครับ
สามสิบเท่าไหร่ครับ
เอ่อสามสิบปลายๆครับ
โอ้โหจำได้ว่ารุ่นนี้ผมผมเกิดมาก็เห็นแล้ว
ครับผม ใช่ครับ คือเป็นรถของคุณพ่อเราก็ไปตามหากลับมาจนได้ แล้วก็หาอะไหล่โปรเจกต์ก็คือเราสร้างรถขึ้นมาหนึ่งคันปุ๊บเนี่ยเอ่อเอารถเขาทำสีที่เหลือเวลาหาของ
ครับ
ทำสีเสร็จปุ๊บประกอบเพื่อความรวดเร็ว
เห็นได้ข่าวว่าปีที่แล้วไปประกวดมาได้แชมป์มาเลยเหรอครับ
ก็มันไม่ถึงกับแชมป์ครับ คือในกลุ่มในกลุ่มของพี่ตะวันประธานสองร้อยไอประธานหกสองศูนย์ครับ เขาชวนไปก็เลยลองไปดูครับ ก็คือได้เพื่อนๆเขาร่วมใจกันโหวตเข้ามาให้ให้ได้อันดับหนึ่งนะครับ
เอาละครับนั่นเดี๋ยวพี่โรจน์ช่วยอธิบายรถพี่โรจน์คันนี้หน่อยอ่าเริ่มจากภายนอกพี่โรจน์ทำอะไรบ้างครับ
ครับผม ภายนอกก็ไม่มีอะไรมากครับ คือทำสีทั้งคัน
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าหลักแสน
เรียกว่า ครับผม ก็คือหมดทุกชิ้นที่เป็นเหล็ก เราพยายามใส่สีฟ้าเข้าไปให้หมดเลย ใต้ท้อง ห้องเครื่อง ห้องโดยสาร ทุกอย่างให้เป็นสีฟ้าให้หมดเลยครับ
แล้วทำไมต้องเลือกสีฟ้าครับพี่โรจน์
คือมันมีโปรเจกต์ของญี่ปุ่นที่จอดอยู่หนึ่งคัน เราเห็นแล้วว่ามันถูกใจก็เลยเลือกใช้สีฟ้าครับ
ครับผมแล้วนอกจากสีแล้วพี่โรจน์ทำอะไรทำอะไรบ้างครับ
ก็เปลี่ยนช่วงล่างทั้งหมดยกชุดเลย แล้วก็เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเฟืองท้าย เปลี่ยนหน้าปัด เปลี่ยนอ c เซสซอรี่ทั้งหมดให้เป็นของใหม่แล้วก็ของแท้ครับ
แล้วอย่างกระจกขึ้นแก้มนี่พี่โรจน์เอาของอะไรมาใส่ครับภายนอก
มันเป็นของแต่งของญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นของอะไร พอใส่แล้วมันก็
ลงตัว
ลงตัวดีก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้มาครับ
แล้วอย่างกระจังหน้าไฟหน้ากันชนนี่คือพี่โรจน์เบิกใหม่หมดเลยไหม
ของใหม่หมดเลยครับ
ไปตามหามาจากไหนของพวกนี้
เออเป็นร้านอะไรที่เขาเก็บไว้ที่มันยังขายไม่ได้ครับ แล้วก็มีพี่ที่เขาซื้อขึ้นมาแล้วก็ไปขอแบ่งเขามาครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็สำหรับภายนอกก็ไม่มีอะไรแต่ผมเห็นตูดมันสั้นๆนี่คือเรียกรุ่นสี่ขอหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับเป็นสี่ขอช่วงสั้นครับ
จำเป็นไหมต้องเล่นรุ่นสี่ขอช่วงสั้นนะ
ผมว่ามันกระทัดรัดน่ารักดีครับ
ผมว่าดูคลาสสิกนะตามสายตาผมดู
ใช่ครับ ครับผม
ครับผมแล้วอย่างล้อเนี่ยครับพี่ต้นเลือกเล่นล้ออะไรครับ
ล้อเป็น เอส เอส อาร์ ครับ เอ
หน้ากว้าง
่อ หน้าฟังหน้าแปดนิ้วหลังเก้านิ้วครับ เป็นของใหม่ครับ
เบิกใหม่เลยชุดนี้น่าจะหลายหมื่นบาท
ครับผม ก็พอสมควรครับ
พอสมควรครับผมคราวนี้เรามาดูถึงเครื่องยนต์กันบ้าง
ครับผม ครับ
เครื่องยนต์พี่รถเล่นกับเครื่องรหัสอะไรครับ
เอ่อ เพื่อนๆที่เขาใช้กันก็น่าจะเป็นพวก เอส อาร์ ไม่โบ เอส อาร์ Turbo แต่ทีนี้ว่าผมว่ารถมันเก่า
ครับ
ต้องใช้เครื่องที่มันเหมาะสมกับตัวรถ ผมก็เลยเลือกใช้ เอฟ เจ ยี่สิบ ครับ
เอฟ เจ ยี่สิบมันจริงๆมันประจำการอยู่ในตัวรถอะไรครับเอฟเจ
เอ่อ Skyline อาร์
เนี่ย
สามสิบ ครับ
โหอาร์ซีก็เก่าเหมือนกันนะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้เด็กใหม่ๆแทบจะไม่เคยเห็น เอฟ เจ ยี่สิบเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยเสน่ห์ของมันเลยครับ
เสน่ห์ของมันแล้วพี่โรจน์
ใช่ครับ
modify อะไรบ้างครับ
ก็คือเครื่องตัวนี้ไม่ได้
สำหรับ เอฟ เจเนี่ย
modify อะไรมากครับ ก็คือเป็นมีประเก็นเหล็ก แล้วก็ใส่พวกสี่ลิ้นเข้าไปเป็นเทอร์โบ
เล่นเทอร์โบอะไรพี่โรจน์
เทอร์โบเป็นเทอร์โบ เอช เค ครับ
เอช เค
ที ศูนย์ สี่ อาร์ ครับ
อ๋อแล้ว ระบบน้ำมันนี่ก็หัวฉีด
หัวฉีดแปดหัวครับ
แปดหัวหัวละกี่ซีซีฮะ
ครับผม หัวละห้าร้อยห้าสิบครับ
แปดหัว
ครับผม
โอ้โหแล้วอย่างปั๊มติ๊กฮะแรงดันปั๊มน้ำมัน
ปั๊มติ๊กเป็นนิตโมครับ
นิดโม่หนึ่งลูก
ครับผมหนึ่งลูกครับ
แล้ว อินเตอร์อะไรใช้ไหมไม่เห็นไม่มีเลยอะ
อินเตอร์ไม่อินเตอร์ไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าเอ่อรถรถสไตล์นี้ถ้าเกิดเราไปเจาะใส่อินเตอร์ห้อยลงมาข้างหน้า ผมว่ามันจะไม่ไม่ใช่ครับต้องเน้นให้เดิมที่สุด
มันดูไม่ใช่ ผมก็ว่าดูไม่ใช่ ดูแล้วเธอะนะ
ครับ เปิดออกมาแล้วข้างในเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อโอเคแล้วอย่างหม้อน้ำก็มีเนียมระบายความร้อน
ครับผม หม้อน้ำก็เป็นเนียมครับคือตัวนี้ก็ว่างๆก็นั่งเชื่อมเองอะไรเองครับสร้างใช่ครับ
ที่อู่
สร้างขึ้นมาเอง
พูดง่ายว่าเครื่องยนต์นี้พี่โรจน์ทำเองทั้งหมด
ใช่ครับ
ครับผมแล้วส่วนระบบส่งกำลังพี่โรจน์เลือกเกียร์อะไรฮะ
ครับ เอ่อเกียร์เป็นหก speed ของ สาม เอส Beam
ต้องแปลงไหมฮะ
ก็มีตัดหัวหมูครับแปลงหัวหมู
อ๋อแปลงหัวหมูนิดนึงแล้วชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์
ใช่ครับ ชุดคลัตช์เป็น O โอ เอส ครับ
โอ เอส กี่แผ่นนะ
โอ เอส สองแผ่น
twin plate
ใช่ครับ
แล้วจูนเครื่องยนต์นี้ใช้กล่องอะไรแล้วใครจูนนะพี่โรจน์
เอ่อกล่องเป็น F-Con สองจุดหนึ่ง ครับ จานอุบ
อ๋ออาจารย์อุบคนนี้ชื่อโด่งดัง
ครับ ครับ แน่นอนครับรถที่อูจานอุบหมดเลยครับ
เรื่อง อาจารย์อุบหมดเลยโอเคครับแล้วอย่างระบบน้ำมันเนี่ยแล้วไอ้น้ำมันเนี่ยใช้น้ำมันอะไรเติมอ่ะ
ครับผม ก็เป็นเอ่อรถเราไม่ได้เน้นแข่งไม่ได้เน้นแข่งขัน
อ่ะฮะ
คือสามารถขับไปต่างจังหวัดได้อะไรได้ แอร์เย็นใช่ครับ
แอร์เย็นโอเค
ก็เลือกเป็น เก้าสิบห้า โซฮอล์
เติมได้ทั่วปั๊มทั่วไปมี
ทั่วไปครับผม
ครับผมแล้วอย่างเกียร์แล้วเนี่ยเรามาที่เฟืองท้ายเฟืองท้ายพี่โรจน์เปลี่ยนไหมผมเห็นเหมือนเหมือนจะเปลี่ยนเลยอ่ะ
เฟืองท้ายเป็นของเซดดิกครับ แต่ว่าของเซดดิกมันยาว
อ่าฮะ
เราต้องมาย่นสั้น
ย่นสั้น
กึ่งเพลาใหม่กึ่งอะไรใหม่หมดเลย เพื่อที่จะให้มันเข้ารูปกับ
โอ้ เข้ารูป
body
ใส่ล้อแล้วไม่ยื่น
ใช่ครับ
แล้วเฟืองอัตราทดเฟืองท้ายนี่เล่นกับเบอร์อะไรอ่ะ
เอ่อ สี่จุดหนึ่ง ครับ
ใส่เต็ดไหม limited
เอ่อ เป็นของนิตโม
โอ้โหของซิ่งทั้งนั้นเลยนะของแต่ง
ก็คือ มีอะไรก็ใส่ได้ก็
ก็ใส่
หามาใส่จนได้ครับ
อืมแล้วก็ ส่วนภายในรถเนี่ยข้างในนี่คือเน้นเดิมหมดเลยไหมฮะ
ทุกอย่างเดิมหมดครับ
เบาะก็หุ้มใหม่
ใช่ครับเบาะก็โครงเดิม
คอนโซลนี่หาซื้อไหนผมเห็นสภาพยังใหม่อยู่เลยฮะ
เอ่อ ได้มาจากเก่าญี่ปุ่นครับ เก่าญี่ปุ่น
คอนโซลหน้าเนี่ย
เป็นอาฮะเป็นตัว หกสองศูนย์ เลยครับ ไม่แปลง
พวงมาลัยนี่ก็เป๊ะมากนะ
ของเดิมครับ ของเดิม อันนี้พวงมาลัยติดรถตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลยครับ
ไม่ยอมเปลี่ยนเลยนะผมดูแล้วข้างในนี่อนุรักษ์เดิมจริงๆ
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ใช่ครับ
แล้วส่วนเห็นมีเกองเกวัดมีอะไรบ้างข้างใน
เกวัดดิฟฟี่เราจำเป็นต้องใช้เพราะว่าเราเป็นเครื่องเทอร์โบ เราก็เลือกใช้เอาตัวที่มันจำเป็นวัดเทอร์โบกับวัดความร้อนน้ำ
อ๋อ คือต้องซ่อนไว้ไม่โชว์เหมือนรถซิ่งทั่วไป
ไม่ไม่ได้ซ่อนครับ คือก็ติดให้มองเห็นนะครับ แต่ว่าเราเลือกที่ติดที่มันไม่ไม่เด่นมาก
ไม่เน้น ไม่เด่นใช่เพราะรถแนวนี้จะมาใส่หลายตัวก็ไม่ก็ไม่ใช่
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อืม
จริงๆแล้วอยากจะหาเกรุ่นเก่า แต่ทีนี้มันมันไม่ค่อยมีแล้วครับ สมัยนี้ก็เลยต้อง
รุ่นเก่าพวกไหนวิดีโอเงี้ย
พวกเอ่อโอโมริรุ่นเก่าๆอะไรพวกเนี้ยแต่ถามว่ามันค่อนข้างจะหายากครับ
โอโมริเออผมว่าคลาสสิกนะโอโมริ อ๋อหายากแล้ว
แล้วก็ระบบสายมันจะระยงระยางแต่ดิฟฟี่เขาแน่นอนว่าเรื่องสายไฟ มันจะซ่อนได้เยอะมาก
อืม แล้วพวกระบบไฟในเครื่องยนต์ผมเห็นนี่ไม่เห็นสายไฟสักเส้นเลยอะ
ก็
พี่โรดทำเองหมดเลยไหมฮะ
ทำเองหมดเลยครับ เพราะว่าไอ้ระบบพวกนี้เราสร้างเองได้แล้วก็พยายามสร้างให้มันสวยงามที่สุด
พูดง่ายๆอืม พูดง่ายๆว่าเป็นเอกลักษณ์ของพี่โรดเลยโรดช่างไฟเราเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สายไฟนี่พูดง่ายๆว่าไม่เห็นสักเส้น
ใช่ครับ
ไม่เจาะจงว่าจะเป็นรถรุ่นนี้รุ่นใหม่ๆอย่างเซฟิโลสองร้อยซีเนี่ยพี่โรดเก็บสายไฟได้เรียบหมด
ได้หมดครับ
สไตล์นี้เลย
สไตล์นี้เลยครับ
อ๋อเป็นจุดเด่นจุดขายเลยใช่ไหม
คือผมชอบทำห้องเครื่องให้มันสะอาดสะอาดครับ
อืม นะครับแล้วอย่างโช้คล่างนี่พี่โรพี่โรจน์เลือกใช้โช้คอะไรครับโช้ครถเนี่ย
โช้คเป็นเลนโชครับ
เป็นโช้ค
ครับผม
แล้วระบบเบรกอะครับ
ระบบเบรกข้างหน้าเป็น Brembo ของ Alfa Romeo
วันนี้ใส่ Brembo เลยเหรอกี่
ใช่ครับ
pot ครับเนี่ย
เออเป็นสี่ pot ครับ
แล้วข้างหลังอะฮะ
ข้างหลังเป็นปั๊มเอ่อสองร้อย เอ็ก
ปั๊มสองร้อยเอ็ก
ใช่ครับ เพราะว่ามันใส่ใหญ่มากไม่ได้ครับติดล้อครับผม
ติดล้อ แต่ข้างหน้านี่ไม่ติด
ข้างหน้าก็ติดเหมือนกันครับ แต่พยายามใส่ให้มันจนได้ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มัน
อืม
modify นิดหน่อยมีเทอร์โบอะฮะเบรกก็
ก็ต้องเบรก ก็ต้องเบรกต้องดีๆหน่อย
ให้ความสำคัญเหมือนกัน
รถคันนี้พี่โรจน์ขับใช้งานทุกวันไหม
ก็ขับบ้างครับ โดยมากจะขับ meeting ธรรมดาครับ ไม่ได้ไปแข่งอะไรกับใคร
ผมถามจริงแล้ว ขับไปเนี่ยมีคนมองไหมรถแนวเนี้ย
ผมว่ามันสะดุดตาตรงที่ว่ามันเป็นรถเก่า แต่สภาพมันค่อนข้างจะใหม่
หาดูได้ยากนะฮะ
ใช่ครับ หาดูได้ยากครับ
ในเมืองไทยพี่โรจน์เคยเจอสภาพอย่างนี้มั้งไหม
ก็มีครับมีมีมีแต่ว่าเขาไม่ค่อยเน้นวางเครื่อง เขาจะเป็นสไตล์เครื่องเดิมสวยๆก็ยังมีอยู่ครับ
อืม
มีอยู่
ผมถามหน่อยคันเนี้ยพี่โรจน์หมดไปเท่าไหร่ฮะ
เออก็ประมาณ สี่แสนครับ
สี่แสนนี่คือทำเองทั้งหมด
ก็มีอู่สีมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ส่วนพวกประกอบก็เราทำเองครับ
ถ้ามีคนไม่ทำนี่สี่แสนทำได้ไหม น่าจะเกินไหม
ถ้าสไตล์นี้น่าจะเกินครับ
น่าจะเกิน
ครับผม
ถ้าถ้ามีคนมาให้ทำจริงพี่โรจน์รับทำไหม บอกไปเลย
รับคำครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง
คืออย่ามารีบ
อ่า มันเหนื่อยตรงหาของ
อืมทำจริงๆนี่รถนี่ใช้เวลาการทำการสร้างขึ้นมานี้กี่เดือนนะ
ทำสีอยู่สี่เดือน
ทำสีอย่างเดียวสี่เดือนมันยากตรงไหนฮะสีพี่โรจน์
ใช่ครับ คืออู่สีต้องทำต่างจังหวัด กรุงเทพ ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าหนึ่งค่าแรงค่อนข้างจะแพง
อืม
แล้วเราไปใส่รายละเอียดมากไม่ได้เพราะว่าที่อู่ต่างจังหวัดเขาจะ
ไม่ได้
entertain ลูกค้ามากกว่าอู่กรุงเทพเพราะอู่กรุงเทพก็งานเยอะ
อืมกรุงเทพ อย่างเงี้ยรายได้เขาดีอยู่แล้วเขาไม่เขาไม่เน้นรถพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม แล้วถ้าเกิดแฟนๆรายการ SpeedRaceTruck
ครับ
อยากจะติดต่อพี่โรจน์เนี่ยอยากจะโทรมาปรึกษาเรื่องรถแบบเนี้ย พี่โรจน์ช่วยบอกที่อยู่เบอร์ติดต่อหน่อยครับ
เอ่อ ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
สามหนึ่งแปด สามศูนย์สองห้าครับ อยู่พุทธมณฑลสายสองครับ สี่แยกสนามกีฬาพาณิชย์ราชดำเนิน
โอ้หาง่ายมาก
ครับผม
ใครก็เข้ามาได้
ยินดีปรึกษาทุกเรื่อง
ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
ถูกครับ
อ๋อแล้วสุดท้ายนี้ผมให้พี่โรจน์ฝากอะไรถึงแฟนๆรายการ SpeedRaceTruck หน่อยครับ
ก็แฟนๆ SpeedRaceTruck ใช่ไหมครับ ก็ พยายามแต่งรถให้ถูกใจเรา แล้วเราจะมีความสุขกับมันครับ
ครับผม
อันดับแรกที่อยากจะฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไว้ก็คือหนึ่ง อย่าไปซิ่งบนท้องถนนครับอ่าในสนามเรามีสนามรองรับ
โอ้โหดีมากดีมาก ครับ
พลาดไป มีแต่ความเสียกับเสียครับแต่ในสนามปุ๊บมีชื่อมีเกียรติยศ
ครับ
มีถ้วยรางวัลทุกอย่างครบเลยครับ
ครับผม วันนี้ผมก็คงไม่รบกวนเวลาพี่โรจน์แล้ว
ครับผม
ผมบกต่อกับรายการ SpeedRaceTruck ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณครับพี่โรจน์
ครับ
Top coat, top hat, and I don't worry 'cause my wallet's fat. Black shades, white glove, looking sharp, looking for love. They come running just as fast as they can, 'cause every girl crazy about a sharp dressed man. You can't lose the dress I use. That's what I look like.